โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร โควิด-19 การปรับตัวครั้งใหญ่ของมนุษยชาติ เมื่อ 2-3 วันก่อนหน้านั้น มีข่าวเล็กๆที่ไม่รู้เป็นเฟคนิวหรือไม่ นักบินที่กำลังขับเครื่องบินอยู่บนท้องฟ้าคนหนึ่งได้พบ UFO รูปร่างคล้ายจานบินอยู่บนท้องฟ้า และภาพที่บันทึกไว้ได้นั้น ทาง NASA หรือองค์กรที่เกี่ยวข้องยืนยันว่าเป็นวัตถุที่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นอะไร หรือก็คือเป็น UFO จริงๆ ผมเองก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร และคิดว่าคนทั่วไปก็คงไม่ได้สนใจอะไร เพราะเรื่องแบบนี้มีมานานอย่างน้อยก็หลายสิบปีแล้ว แต่ในยามที่กำลังติดอยู่ที่บ้าน ไม่ได้ไปไหนมาเป็นเวลานานเป็นเดือน เนื่องจากการระบาดของโควิด-19 นี่ ทำให้ผมจินตนาการไปว่า ถ้ามีมนุษย์ต่างดาวที่ขับยานอวกาศวนเวียนมองดูความเป็นไปของโลกมาตลอดหลายสิบปีหรือร้อยปี ในช่วงนี้พวกเขาคงประหลาดใจมาก ที่อยู่ๆถนนทั่วโลกที่เต็มไปด้วยรถยนต์ก็ว่างลงจนแทบร้าง ผู้คนที่เดินกันตามถนนเพื่อไปทำงานหรือท่องเที่ยวหายไปเกือบหมด สถานบันเทิงยอดนิยมอย่างดิสนีย์แลนด์ปิดหมด เช่นเดียวกับร้านเหล้าหรือบาร์ตอนกลางคืนก็เงียบเชียบ ส่วนใหญ่ปิดร้าง การแข่งขันกีฬาหรือการแสดงคอนเสิร์ตที่คนมาชุมนุมกันมากมายก็หยุดลงอย่างสิ้นเชิง ว่าที่จริงไม่ใช่แค่เอเลี่ยนหรือมนุษย์ต่างดาวที่งงว่าเกิดอะไรขึ้น สัตว์จำนวนมากที่ถูกมนุษย์ขับไล่ออกไปให้อยู่แต่ในป่าเป็นร้อยๆปีมาแล้ว ก็คงประหลาดใจเช่นเดียวกัน บางแห่งพวกมันถึงกับเข้ามาดูในเมืองว่าเกิดอะไรขึ้น สัตว์น้ำขนาดใหญ่ในทะเลเช่นปลาโลมาก็เข้ามาว่ายเล่นอยู่ริมฝั่ง โดยไม่กลัวว่าจะถูกทำร้ายเพราะมันไม่มีคน ผมเคยคิดว่าในประวัติศาสตร์สังคมมนุษย์นั้น เราน่าจะไม่เคยประสบกับสภาพการแบบนี้มาก่อน นั่นก็คือการทำกิจกรรมของมนุษย์นั้นน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่กำเนิดมนุษย์ขึ้นมาในโลก พวกเราเติบโตขึ้นมาตลอดในแง่ของจำนวนและการเพิ่มการทำกิจกรรม เพื่อความอยู่รอดและเผยแพร่เผ่าพันธุ์ ในบางช่วงเวลาเราก็ประสบปัญหาเหมือนกัน เช่นการเกิดสงครามโลกและโรคระบาดครั้งใหญ่อย่างไข้หวัดสเปน แต่ทั้งหมดนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นกว้างขวางทั่วโลกแบบนี้ และคนก็ไม่ได้ลดการทำกิจกรรมลงมากมายขนาดนี้ แต่การระบาดของโคโรนาไวรัสในครั้งนี้ได้ทำให้คนทั่วโลกลดกิจกรรมลงมาอย่างมากและทันที ถ้ามองจากฟ้าได้ทั่วโลกผมคิดว่าตอนนี้คงคล้ายๆกับสภาพของโลกย้อนหลังไปอย่างน้อยสัก50ปีหรือมากกว่านั้น เกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์ เมื่อไหร่มนุษย์จะเคลื่อนไหวและเดินทางเหมือนเดิม ถ้าเรามองภาพใหญ่จริงๆของโควิด-19 คล้ายๆกับการสังเกตของเอเลี่ยนจากฟากฟ้า ผมอยากจะอธิบายอย่างคร่าวๆแบบนี้ว่า มนุษย์เกือบทุกคนในโลกในยุคปัจจุบันนั้น ต่างก็อยู่ในโลกสมัยใหม่ ที่ทุกวันจะต้องออกจากบ้าน และเดินทางไปทำงานด้วยรถยนต์ ทั้งที่เป็นของส่วนตัวและรถสาธารณะ โดยกิจกรรมหรือสิ่งที่ไปทำนั้น ประมาณสัก 80% เป็นการทำเพื่อความอยู่รอด หรือเพิ่มโอกาสอยู่รอดในอนาคต เช่น การผลิตอาหาร ยารักษาโรค การก่อสร้างที่อยู่อาศัย การสร้างโรงงานหรือสำนักงาน และงานบริการต่างๆ เช่นการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกัน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากที่สุดอย่างหนึ่งสำหรับมนุษย์ที่สัตว์อื่นไม่ทำ และอีก 20% นั้น เป็นกิจกรรมเพื่อการบันเทิงและท่องเที่ยว โดยที่งานบันเทิงนั้นก็รวมถึงการชมคอนเสิร์ต การชมการแข่งขันกีฬา การไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูง ส่วนการท่องเที่ยวนั้น ในปัจจุบันนอกจากเดินทางด้วยรถยนต์แล้ว ยังรวมไปถึงการท่องเที่ยวต่างประเทศที่อาศัยเครื่องบินเป็นหลักด้วย โควิด-19 นั้นทำให้มนุษย์ต้องทำ Social Distancing หรือไม่ให้คนมาอยู่ใกล้กันน้อยกว่า 2-3 เมตร ไม่ให้คนมาชุมนุมกันมากๆ ไม่ให้คนต่างถิ่นไปมาหาสู่กัน เพราะจะทำให้โรคติดต่อกันได้ง่าย และไม่สามารถควบคุมการระบาดได้ สิ่งที่ทำกันในตอนนี้ก็คือ พยายามหยุดการเดินทางและหยุดการชุมนุมกัน ในช่วงที่ประเทศส่วนใหญ่ในโลกล็อกดาวน์หรือปิดเมืองเพื่อลดการระบาดของโรค นี่ทำให้คนลดเดินทางการออกจากบ้านลงมาก อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ไป กิจกรรมเพื่อการท่องเที่ยวและบันเทิงที่มนุษย์ต้องออกเดินทางจากบ้าน 20% หายไปหมด ซึ่งมนุษย์ก็ชดเชยบางส่วนด้วยการรับความบันเทิงที่บ้านผ่านสื่ออย่าง Netflix และสื่อสังคมต่างๆเพิ่มขึ้น การออกจากบ้านเพื่อไปทำงานอีก 80% นั้น จริงๆแล้ว 40% หรืออีกครึ่งหนึ่ง เป็นการทำงานเพื่อผลิตและให้บริการที่ไม่จำเป็นต่อการอยู่รอดโดยตรง และไม่รีบด่วน ซึ่งมนุษย์ก็ชะลอไปและไม่ทำจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ซึ่งทำให้เหลือกิจกรรมที่จำเป็นต้องออกจากบ้านไปทำเพียง 40% แต่ 40% นี้ยังมากเกินไป ไม่สามารถยับยั้งการระบาดของโรคได้ดีพอ ดังนั้นสิ่งที่มนุษย์ทำก็คือการนำงานที่แต่เดิมต้องไปทำในที่ทำงานกลับมาทำที่บ้านผ่านเทคโนโลยีดิจิตอลและเพิ่มประสิทธิภาพในการกระจายสินค้าผ่านระบบอีคอมเมิร์ซมากขึ้น วิธีนี้สามารถลดการเดินทางออกจากบ้านได้ 10% เหลือสิ่งที่ต้องทำนอกบ้านเพียง 30% ดังนั้นโดยสรุปแล้วมนุษยชาติก็สามารถลดการเดินทางออกจากบ้านได้ประมาณ 70% เพื่อที่จะลดและหยุดยั้งการระบาดของไวรัสโคโรนาจนกว่าจะหายาหรือวัคซีนป้องกันมัน ซึ่งก็คาดว่าอาจจะเป็น 1-2 ปีนับจากนี้ ความเสียหายของเศรษฐกิจจากกระบวนการต่างๆที่กล่าวนั้นรุนแรงมาก ถ้ามนุษย์ลดการเดินทางออกจากบ้าน 70% เหลือเพียงการทำงาน 30% และทำงานที่บ้านบวกกับการเพิ่มประสิทธิภาพของงานอีก 20% ก็แปลว่า GDP ลดลง 50% เป็นเวลา 2 เดือนของการล็อกดาวน์ ก็เท่ากับว่าปี 2563 นี้ GDP จะหายไป 1 เดือนเต็ม หรือ GDP ลดลงไป 8.3% ก็จะกลายเป็นปีที่โลกถดถอยมากที่สุดปีหนึ่งทีเดียว เราคงต้องดูกันต่อไป ประเด็นก็คือเมื่อไหร่ประเทศต่างๆจะคลายล็อกเศรษฐกิจและคลายล็อกมากน้อยแค่ไหน เช่นเดียวกัน เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นแล้ว เศรษฐกิจจะกลับมาฟื้นตัวเร็วมากน้อยแค่ไหน ที่สำคัญอีกอย่างก็คือ ภาคเศรษฐกิจไหนจะถูกกระทบและภาคไหนจะได้ประโยชน์หรือฟื้นตัวเร็ว อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเดินทางและบันเทิงนอกบ้านนั้น ชัดเจนว่าจะถูกกระทบหนักที่สุด เพราะแทบจะถูกปิดไปเลยในช่วงปิดเมือง อุตสาหกรรมที่สนับสนุนและเกี่ยวข้องกับการเดินทางโดยตรงอย่างธุรกิจน้ำมันเองนั้น ก็ถูกกระทบแรงที่สุดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ขนาดว่าราคาน้ำมันบางช่วงติดลบ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ ไม่ต้องพูดถึงธุรกิจการบิน สนามบิน และโรงแรมที่แทบจะถูกปิด และการฟื้นตัวก็ใช้เวลายาวนานกว่าธุรกิจอื่นๆบริษัทที่มีฐานะการเงินอ่อนแอ น่าจะต้องอาศัยการช่วยเหลือจากภาครัฐเพื่อที่จะอยู่รอด ธุรกิจสินค้าฟุ่มเฟือยหรือไม่จำเป็นมากนัก หรือสามารถเลื่อนการซื้อออกไปได้ เพราะเป็นสินค้าคงทน ก็ได้รับผลกระทบในแง่ที่ว่าคนจะต้องประหยัดและรักษาเงินสดเอาไว้ในยามที่รายได้หดหายหรือลดลงไปมาก ก็จะได้รับผลกระทบรองลงมา แต่ก็ยังเป็นปีที่ยากลำบากมาก ส่วนสินค้าจำเป็นที่จะต้องใช้หรือบริโภคในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะอาหารนั้นน่าจะถูกกระทบไม่มากนัก เหตุผลก็เพราะว่าถึงอย่างไรรัฐบาลเกือบทุกประเทศรวมถึงไทย ก็ต้องช่วยเหลือจ่ายเงินค่าครองชีพส่วนนี้ให้อยู่ได้ในช่วงที่ปิดเมืองและคนไม่มีรายได้ ในทุกวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในอดีตนั้น แทบจะไม่มีบริษัทใดที่ได้ประโยชน์เลย แต่ครั้งนี้เป็นกรณีพิเศษที่บริษัทที่อยู่ในเทคโนโลยีดิจิทัลและบริษัทไฮเทคทั้งหลาย เฉพาะอย่างยิ่งที่ให้บริการที่ทำให้คนสามารถทำงานที่บ้านได้สะดวก คนที่ให้บริการการค้าขายผ่านทางอินเทอร์เน็ต และคนที่ขายความบันเทิงถึงบ้านผ่านสื่อทั้งหลาย กลับได้ประโยชน์เนื่องจากคนต้องใช้สินค้าและบริการของพวกเขามากขึ้นในช่วงล็อกดาวน์ ซึ่งนั่นทำให้บริษัทขนาดใหญ่ในตลาดหุ้น NASDAQ ไม่ตกลงมาเลย หลายบริษัททำ all time high ได้อย่างไม่น่าเชื่อ คำถามสุดท้ายก็คือ เมื่อไหร่เศรษฐกิจจะฟื้นตัวกลับมาเท่ากับก่อนเกิดวิกฤตโควิด-19 นี่คือสิ่งที่ไม่มีใครตอบได้ชัดเจน ขึ้นอยู่กับพัฒนาการของการระบาดของโรค ซึ่งหลายคนบอกว่าวันที่โลกค้นพบวัคซีนและสามารถผลิตได้มากพอ น่าจะเป็นวันที่ทุกอย่างน่าจะกลับมาได้เหมือนเดิม อย่างไรก็ตาม ผมขอเสริมว่าเศรษฐกิจอาจจะกลับมาโตเท่าเดิม แต่สินค้าและบริการที่คนใช้อาจจะเปลี่ยนไป เพราะสินค้าบางอย่างที่คนได้ใช้ในช่วงวิกฤต เขาก็อาจจะใช้ต่อไปอีก ในปริมาณที่มีนัยสำคัญหลังวิกฤต ซึ่งทำให้สินค้าเดิมที่คนเคยใช้นั้นถูกใช้น้อยลง ตัวอย่างเช่น การซื้อขายผ่านอินเทอร์เน็ตจะมากขึ้นเรื่อยๆ แต่การซื้อจากหน้าร้านอาจจะน้อยลงหลังวิกฤต หรืออย่างการทำงานที่บ้านที่คนจำนวนหนึ่งจะทำงานที่บ้านต่อไป ซึ่งส่งผลกระทบไปยังสินค้าดั้งเดิมหลายอย่าง รวมไปถึงการใช้น้ำมันและพื้นที่สำนักงาน เป็นต้น 5 พฤษภาคม 2563 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร